ขับไลน์แมนแล้วได้งานในห้างทำยังไง ไปดูกันเลยครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ผมก็เข้ามาเปลี่ยนชุดในปั๊มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีงานห้างเด้งขึ้นมาเนี่ย ก็เลยถ่ายมาฝากสำหรับคนที่ยังไม่เคยเจอได้ชมกันนะครับ ภาพก็จะสภาพตามที่เห็นเลยนะครับ กล้องรุ่นคุณปู่ยังไม่มีงบจัดใหม่นะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ ห้างแรกก็คือ Lotus Go Fresh นะครับทุกคน พอเข้าห้างมาแล้วเนี่ย เราก็หยิบตะกร้า แล้วก็ดูจากหน้าแอปเนี่ยมันก็จะบอกรายการสินค้านะครับ เราก็ไปเลือกตามนั้นเลยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยดูรูปพอประมาณนะครับ ให้รู้ว่าคืออะไร หลังจากนั้นเนี่ยก็ลองเดินหา พอเจอกลุ่มสินค้าแล้วเนี่ย ให้เราจิ้มไปที่ตัวสินค้าในแอปเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะโชว์ขึ้นเลขบาร์โค้ดมาเลยนะครับ ให้เราดูที่บาร์โค้ดเท่านั้นนะครับ อย่าไปดูแต่รูปนะครับ เอาที่บาร์โค้ดตรงเนี่ย ถ้าอันไหนหาไม่เจอเนี่ยให้ข้ามไปอันอื่นก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา พอครบแล้วค่อยวนกลับมาใหม่นะครับ หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วต้องโทรแจ้งเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะโทรแจ้ง
อันที่เราหาไม่เจอ พอเรายังหาแล้วไม่เจออีกเนี่ย ให้ถามพนักงานนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยของหมดหรือไม่ก็อยู่หลังร้านนะครับ พอหาไม่เจอสักแป๊บนึงเนี่ยก็ถามได้เลย แล้วถ้าอันไหนหมดเนี่ยก็โทรแจ้งลูกค้าเข้าไปนะครับ อย่างของผมเนี่ยโทรหาลูกค้าแล้วลูกค้าเนี่ยก็บอกให้เปลี่ยนสินค้าเป็นอย่างอื่นนะครับ แต่บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะเอาเท่าที่มีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยโทรหาลูกค้าจบสุดครับ ทีนี้พอเราหยิบสินค้าได้แล้วนะครับ ครบตามที่แอปสั่งนะครับ แต่ในแอปเนี่ยยังไม่มีสินค้าตามที่เราหยิบเพิ่มนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราเนี่ยไปที่แคชเชียร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพนักงานเนี่ยเขาจะเพิ่มมาให้เราเองนะครับ พอเพิ่มมาแล้วเราก็เลือกตามปกติได้เลยนะครับ พอพนักงานทำเรื่องเสร็จเนี่ยเขาก็จะส่งสินค้าให้นะครับ ให้เราเนี่ยลองกดหยิบสินค้าเสร็จแล้วก่อนนะครับ ถ้ามันเด้งไปที่หน้าแคชเชียร์น่ะแปลว่าพนักงานเนี่ยยังไม่กดยืนยันนะครับ ให้แจ้งพนักงานว่ายังกดไม่ได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดยืนยันแล้ว มันจะเด้งไปส่งของให้ลูกค้าเนี่ยแปลว่ามันได้แล้วนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็เดินทางก็ได้เลยนะครับ จัดสินค้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกเดินทางได้ครับ มาถึงก็โทรหาลูกค้านะครับ เพราะว่าเป็นเก็บเงินปลายทางครับ
อันนี้ผมสแกนจ่ายทอนได้ไหม
ลูกค้าใจดีให้ทิปมาด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปกันต่อครับ ห้างที่2นะครับก็คือ Big C Mini นั่นเองนะครับซึ่งห้างเนี่ยก็จะเตรียมของไว้รอเลยนะครับเหมือนเราเนี่ยไปรับจากร้านทั่วไปเลยนะครับสะดวกสุดๆและไม่ว่าเราจะไป Big C เล็กหรือว่า Big C ใหญ่เนี่ยเราก็ไม่ต้องหาของเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็น Big C ใหญ่เนี่ยให้เราไปที่ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็แจ้งเลขออเดอร์ได้เลยแต่ค่อนข้างรอนานนิดนึงนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยก็รับงานห้างมาแค่ Big C ทั้งใหญ่แล้วก็เล็กเนี่ยแล้วก็โลตัสนะครับห้างอื่นๆเนี่ยอย่างโรบินสันเนี่ยผมก็ยังไม่เคยนะก็จะขอสรุปแล้วกันนะครับว่าโลตัสเนี่ยต้องหาของเองนะครับส่วน Big C เนี่ยทั้งเล็กและใหญ่เนี่ยพนักงานจะหาไว้ให้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้างานห้างโลตัสเด้งมาผมก็ไม่เคยรับหรอกนะครับแต่วันนี้อยากเอาภาพบรรยากาศเนี่ยมาฝากทุกคนนะครับก็เลยถ่ายมาให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็มาส่งของให้ลูกค้านะครับลูกค้าแจ้งว่าวางไว้บนโต๊ะได้เลยส่งเสร็จแล้วก็ไปครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ